สวัสดีครับวันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับเดินทางมาทํากุญแจรถเบนซ์นะครับเดลเป็นยูสองสองศูนย์นะครับดอกกุญแจหายหมดนะครับมาบริการถึงที่นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเป็นการอ่านข้อมูลนะครับเพื่อทํากุญแจรีโมทดอกใหม่นะครับครับผมได้ทําการถอดเบ้าสตาร์ทนะครับออกมาทําการอ่านข้อมูลใหม่นะครับเดี๋ยวอ่านข้อมูลเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ลงทะเบียนกุญแจรีโมทดอกหม่เสร็จนะครับเดี๋ยวไปทดสอบสตาร์ทกันนะครับมาบริการถึงที่นะครับทดสอบสตาร์ทนะครับหลังจากลงทะเบียนกุญแจรีโมทดอกใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับได้เป็นรีโมทสรงโคลเมียมรุ่นใหม่นะครับทดสอบระบบรีโมทก่อนนะครับเปิดครับล็อกนะครับใช้งานได้ปกตินะครับทดสอบระบบสตาร์ทนะครับ เสียกุญแจบิดออนนับปัดนะครับสตาร์ทครับสตาร์ทติดใช้งานนี่เหมือนเดิมนะครับลูกค้าท่านใดนะครับใช้รถเบนซ์นะครับเดี๋ยวบูสองสนะครับต้องการทํากุญแจเพิ่มหรือดอกกุญแจหายหมดนะครับมีบริการถึงที่นะครับศูนย์แปดสองหกหนึ่งหกหกหกห้าห้าช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับคันนี้จอใหม่จะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับรถคันนี้วางเครื่องมาใหม่นะครับ